สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าวันจันทร์เนาะค่ะ มาค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ ไข่ดาวสามใบ แล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอมนะคะ ใส่สนีเด้อค่ะเด้อใส่แผ่นนั่นเวียดนามแหมจ้ะนี่ค่ะ กินแล้วก็คือเก่าล่ะค่ะ ไปตลาดมื้อนี้ฝนตก ฝนตกลิ้นเปาะๆแปะๆแต่ก็ต้องไปเนาะค่ะซื้ออันกับข้าวกับน้ำไปเฮ็ดตอนเที่ยง มาจ้ะสุผู้สุคนกินนำกัน สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ ตื่นมากินเลยค่ะ <laughs> มื้อนี้ซักผ้าเด้อค่ะ เด้อมีเสียงเสียงอันเครื่องซักผ้ารบกวนนิดนึงนะค่ะ กินนำกันมื้อนี้ง่ายๆบ่ต้องอีหยังเป็นซ้ำนี่ล่ะค่ะ แผ่นนั่นแผ่นเวียดนามเอามาเฮ็ดจั่งซี้ก็แซ่บเลยค่ะ จริงๆหั่นเฮาพับเข้ากันก็ได้พับเข้ากันแล้วก็ใส่มือกินเลยไข่ดาวสามใบเด้อมื้อนี้นี่ปึ๊บพับเข้ากันแล้วก็จับกินเลยค่ะ <laughs> อีกแล้วค่ะพี่น้องเป็นหวัดอีกแล้ว ไข้หวัดอีกแล้วอืมเริ่มเป็นตั้งแต่วันพฤหัสพุ่นล่ะค่ะสิว่าไปงานคริสต์มาสแหมอืมเป็นเลยนี่แหละค่ะไทรอยด์ภูมิพุ่งอันเขาเอิ้นอิหยังอันภูมิคุ้มกันไม่มีแหมอืมเป็นหวัดน่ะทรมานยามคืนเนาะค่ะเนาะหายใจบ่สะดวกเบิ่งเขาเจ้าไปนำ หืม ลูกชายมาถาม มื้อนี้เฮ็ดหยังกินพะนะอืมยังบ่ได้ไปโรงเรียนไหมจ้ะอืม ตื่นแล้วล่ะแต่งตัวแล้วเรียบร้อย อันในอันอันนี้กลุ่มเขากลุ่มไลน์เขา บอกว่าบ่ต้องไปพะนะครูบ่สำบายพะนะ อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเด้อค่ะ ครูบ่บ่สำบายก็ยังมีครู ชั้นอื่นมาแทนเด้อค่ะอันนี้บ่เด้อค่ะ อันคือชั้นนี้ครูบ่มาก็คือบ่มีครูมาแทนก็คือเด็กน้อยบ่ต้องไป อืม เด็กน้อยหยุดเลย จนกว่าครูสิหายดี เขาก็ เรียนทางออนไลน์เอาแหมจ้ะอืม แล้วว่าหาครูบ่สบาย สองมื้อสามมื้อบ่ได้ไปโรงเรียนบ่แม่นค่ะอืม เขาก็สิอยู่ในกลุ่มไลน์เขาสิบอกอืม ครูเพิ่นก็สิสอนทางออนไลน์อืม ช่วงนี้ไข้หวัดช่วงนี้คนเป็นหวัด คันได้เป็นหวัดคันได้ไข้หวัดแล้วหายยากเด้อค่ะ ไข้หวัดหายก็เกือบเดือนนะ เป็นเดือนพู้นล่ะ เพิ่งหายได้สองเดือนเป็นอีกแล้วนี่ แซ่บ โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ เราจะ อาบน้ำแต่งตัวไปตลาดขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ